ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ยังอยู่กับอิตาลี แล้วก็เราก็จะยังไปที่ Outlet กันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราย้ายมาที่ฟลอเรนซ์นะคะ วันนี้ก็จะพาไป The Mall Outlet เนาะ จริงๆอ่ะ เราไปแบบที่เซอร์เวลมาแล้ว เอาพูดตรงเลยหมอซื้อของน้อยมาก ไม่ค่อยปลื้มเลย ถ้าเทียบกันกับ ที่แบบ The Mall Outlet เนี่ยเคยไปมาแล้วเนาะ ใหญ่กว่ามากนะคะ เออนี่อยู่ข้างหน้าแล้วเราใกล้จะถึงแล้วล่ะ
การเดินทางไป The Mall Outlet คือไม่ยากเลยนะคะ ยิ่งถ้าอยู่ในฟลอเรนซ์แล้วนะ โดยวิธีที่แนะนำก็คือใช้บริการ Direct Shuttle Bus นะคะ จากบูซิทาเลียเนาะ ซึ่งจะไปถึงหน้า Outlet เลยทีเดียวค่ะ โดยจุดจอดรถเนี่ยนะคะ ชื่อ Piazzale Montelongo นะคะ อันนี้จะอยู่ทางซ้ายมือของสถานีรถไฟใหญ่เลยนะคะ คือ Firenze Santa Maria Novella Train Station เนาะ คือถ้าเราหันหน้าออกจากสถานีเนี่ยมันจะอยู่ทางซ้าย โดยเดินผ่าน เวีย วอลฟอนดาไปจนถึงเวียสตรอซี่แล้วก็ข้ามไปก็จะถึงตรงที่จอดรถของรถที่ไป The Mall นั่นค่ะ แต่ถ้าอย่างหมอเนี่ยคือมาจากมิลานในเช้าวันนั้นเนี่ยนะคะ พอรถไฟมาถึงซันตามาเรียโนเวล่าเนี่ยให้เราเลือกออกทางออก สิบหก นะคะ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันก็จะ shortcut ไปจนถึงที่จุดจอดรถเลย และอีกวิธีหนึ่งก็คือ search ใน Google Map นะคะ และ search ว่า bus to Firenze Outlet เนาะแล้วเดินตามไปเลยค่ะ ก็จะไปถึงที่จุดจอดรถเช่นกัน อันนี้เป็นตารางรถออกนะคะ จากสถานีทั้งขาไปแล้วก็ขากลับจาก Outlet นะคะ โดยค่าตั๋ว round trip อยู่ที่ สิบห้า ยูโรค่ะ ข้อดีก็คือ The Mall Outlet เนี่ย ตั๋วไม่ fix จะเลือกกลับเวลาไหนก็ได้ตามรอบที่มีรถไปถึงเลยเนาะ ใช้เวลาในการเดินทางจาก station นะคะไปจนถึง Outlet ห้าสิบ นาทีค่ะ
แล้วเราก็มาถึงนะคะ นี่เป็น Gucci นะคะของ The Mall Firenze จะเห็นว่าแบบ ใหญ่มากใหญ่มาก นี่เราก็ได้ของมาลองในห้อง ห้องแต่งตัวเนาะ อันนี้ก็มีแจ็คเก็ตเก็ตเนาะ ก็ไม่ได้เก่ามากนะ อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบยูโร อันนี้เป็นแบบว่า discount ราคาพิเศษ เขาไปหยิบมาให้เพิ่ม อันเนี้ยหนึ่งพัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้ายูโร อันนี้แบบเป็นชุดเลยนะ เป็นแบบ proper dress แบบนี้เลยนะ เก๋อยู่ แล้วก็จะมีแจ็คเก็ต ตัวนี้ อันนี้มันจะเป็นแบบปักรู้สึกว่ามันเยอะไปนิดนึง กางเกง เนาะ เดี๋ยวลองดีกว่า ชุดนี้เนี่ยเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ยูโร อันนี้ก็น่ารักนะ ตัวนี้หกร้อยยี่สิบห้า ยูโร เป็นแบบ ชุดเป็นผ้าตาข่าย แล้วก็เป็นแบบลายกุชชี่แบบนี้เนาะ แล้วอันนี้ไป matching พอดีกับกระโปรงที่มีพอดีเพียบเลย ตัวเนี้ย เก้าร้อยสี่สิบห้า ยูโร อืม
ตอนนี้เราออกจาก กุชชี่แล้วนะ เรากำลังจะไปเอ่อ Prada ตรงนี้นะคะ Prada Leccio ตรงนี้ก็ใหญ่กว่าที่แบบเซเลเวลมากเหมือนกัน นี่คือแบบได้ของมาหนักมาก ดูสภาพตอนนี้เหมือนแบบยายป้าจีน เออ เดินแบกของแบบ ซื้อแบบไปเยอะมาก โอ้ย ตอนนี้มาถึง Prada Leccio แล้วนะคะ ล่างจะเป็น accessory กระเป๋าเครื่องหนังชิ้นเล็ก แล้วก็มีรองเท้าทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ชั้นบนเนี่ยจะเป็นแผนกเสื้อผ้า โดยจะมีทั้งมิวมิวแล้วก็ Prada เนาะ ฝั่งนี้จะเป็นมิวมิวนะคะ ทางขึ้นเป็นบันไดเลื่อน เสื้อผ้าเนี่ย ช่วงนี้เป็น winter นะคะ ก็จะมี down jacket เยอะมากเลย พวก puffy jacket ทั้งหลาย สูทก็มีเนาะ มอง เคลอก็มีตึกแยกออกไปเป็นตึกเดี่ยวเลยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นตึกตรงกลางนะคะ จะมีมองบลัง เฟอร่า ติดกันก็จะเป็น Saintlaurent นะ แต่เราก็ไม่ได้ชอบทั้งสามแบรนด์นี้ก็เลยอาจจะไม่ได้แวะเนาะ เดินต่อมาเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นส่วนของร้านอาหารที่อยู่ใน Outlet นะคะ ฝั่งนี้เป็นเฟนดี
สัญญากับตัวเองว่าจะเข้า ไม่ซื้อรองเท้าเลยนะคือแบกกลับไม่ไหว แต่ก็อยากเข้าโรเจอร์รีเวียเข้าโรเจอร์รีเวียดีกว่า
โรเจอร์วีเวอยู่ห้องติดกับท็อตเลยเนาะ รองเท้าแตะคู่นี้เนี่ยจาก หกร้อยยี่สิบ ราคาใน Outlet เนี่ยลดไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ยังลดเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเหลือ สองร้อยสิบห้า ยูโร คู่นี้ก็น่ารัก เหลือ สามร้อยแปดสิบห้า ยูโร สีเงินก็ราคาเท่ากับสีทองนะคะ คู่นี้ สี่ร้อยยี่สิบ ยูโร แต่สีดำนี้ สองร้อยหกสิบหก ยูโร สีส้มเหลืองน่ารักมากเลย คู่นี้ใส่ไปทำงานได้นะ ห้าร้อยยี่สิบห้า ยูโร
ฟูม่า สามสี่สาม
สรุปไม่ได้สักคู่เลย เนื่องจากว่าไม่มีไซส์ ตอนนี้เหลือแต่ไซส์เล็กๆทั้งนั้นเลย
จะบอกว่าโรเจอร์รองเท้าดีมาก แต่ว่าไม่มีไซส์เลย ไม่มีไซส์ใหญ่เลย มีเหลือแต่ไซส์เล็ก ใครที่มาช่วงนี้ไซส์ประมาณเท้าสามหกสามเจ็ด มีไซส์เลย
ตรงนี้เป็น Burberry นะคะ ต่อมาข้างฝั่งก็จะเป็น Ferragamo แล้วก็ Balenciaga รองเท้าแบบแล้วก็ราคาเนี่ยเหมือนกันแล้วก็เท่ากันกับที่เซโรเวลเลยเนาะ อันนี้เป็นโดเช่ แอนด์ กาบาน่า โบเทก้าแหวกเข้าไปนิดนึง กระเป๋าโจดี้อะไรยังไม่มีเหลือเลยนะ ผิดหวังนิดหน่อย shelf ค่อนข้างโล่งไปเยอะเลย ตรงฝั่งนี้เป็นส่วนของเสื้อผ้านะคะ ถ้าเดินผ่านนะคะ ทางเดินตรงนี้ไปก็จะมีอีกตึกหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็จะมี celine เนาะ แล้วก็มี Tax Free Lounge นะคะ เราจะไปทำ Tax Refund กันนะ แล้วด้านข้างตึกเนี่ยก็จะมีจุดจอดรถที่เราจะนั่งกลับไป Firenze เอส เอ็ม เอ็น เนาะ อยู่ตรงข้างตึกเลย ก็จะขอจบคลิปกันตรงนี้เลยนะคะ จบจากนี้หมอจะบินกลับไปประชุมที่ปารีสต่อนะ คิดว่าน่าจะได้พาไปอีกหนึ่ง outlet ที่ปารีสนะคะ ไว้ติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดระฆังเตือนเพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากหมอเต้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ